โอเค หัวหน้าตอบค่ะ
Good afternoon, teacher.
Good afternoon, teacher.
Good afternoon, student. How are you today?
I'm fine, thank you.
Fine, thank you.
I'm very nice. Thank you. Sit down, please.
Thank you, teacher.
Okay, I want to check the attendance of student. Okay. กรกิจ
Absent.
เจนภพ
Present.
เฉลิมเกียรติ
Absent.
ณัฐพงษ์
Present.
เทิดศักดิ์
Absent.
วายุ
Present.
ศิวากร
Absent.
สลาวุธ
Present.
กนกออน
Absent.
นภาลัย
Absent.
นิชนัน
Present.
ลียาพร
Absent.
พรพิมล
Present.
พัชริน
Absent.
พัชรินจันทบุตร
Present.
สิริวัล
Absent.
สุทชา
Absent.
ออนอนง
Present.
อุสามณี
Absent.
วลัมพร โอเค ค่อยได้ Okay, today we will start studying chapter seven. Do you know what chapter seven is called? นักเรียนเปิดหนังสือไปที่บทที่เจ็ดสิ Everyone open your book on page
Turn.
thirty-two. What chapter seven is called? หัวข้อที่ เจ็ด มันชื่อว่าอะไรลูก
Turn it down.
Turn it down ใช่ไหมอ่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาของบทที่ เจ็ด เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ของบทที่ เจ็ด กันก่อน Are you ready?
Yes.
Okay, first word. รู้ไหมคำนี้อ่านว่ายังไง
Turn down.
Turn down. What does this mean, turn down?
ลดเสียงลง
ลดเสียงลง And next word.
Careful.
Careful.
ระมัดระวัง
Next.
Teenager.
Teenager.
วัยรุ่น
อันนี้ล่ะ
Parent.
Parents.
พ่อแม่
Okay, very good. Next.
Damage.
What does it mean?
ทำให้
อ่า อันนี้ล่ะ
Annoy.
อะไรนะ
Annoy.
ไม่ได้ยินเสียงตัว ed เลย Annoy.
Annoy.
แปลว่าอะไรคะ รำคาญคำนี้ล่ะคำนี้ Worse. What does it mean, worse?
แย่กว่า
แย่กว่าอ่าปกติเราจะเห็นได้ว่าจะมีคำหนึ่งที่เราใช้แทนคำว่าแย่เหมือนกันคือคำว่าอะไร
Bad.
Bad. Very good. แต่ถ้ามันแย่กว่าคำว่า bad เราจะใช้คำว่า worse. Very good. คำนี้ล่ะ Deaf. Deaf แปลว่าอะไร
หูหนวก
หูหนวกโอเค อ่ะ นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค everyone open your book on page thirty-two ดูหนังสือเรียนหน้า สามสิบสองสิ Turn it down. Turn it down คืออะไรลูก
มันลง
ติดปิดมาลงซะใช่ถูกต้อง และทีนี้เรามาดู ก่อนที่เราจะมาดูครูขอทดสอบ ความพร้อมของพวกเราก่อน Do you know Simon Say game? มีใครรู้จักเกม Simon Say ไหมอ่าถ้าครูพูดคำว่า Simon Say touch your ears ให้นักเรียนเอามือแตะที่ไหน หูใช่ไหม แต่ถ้าครูไม่ได้พูดคำว่า Simon Say ครูบอกว่า touch your eye ถ้านักเรียนเอามือไปแตะที่ตา ครูจะขออนุญาตสุ่มคนนั้นมาตอบคำถาม แสดงว่าคนคนนั้นยังไม่พร้อมที่จะเรียน โอเคไหม Are you ready? Okay, one, two, three. Simon say touch your eyes. Eyes. Simon say touch your head. Touch your mouth. อ่า มีคนแตะปากเห็นไหมครูเมื่อกี้ touch your mouth อ่ะครูไม่ได้พูดคำว่า Simon Say นะ ทีนี้เริ่มเข้าใจเกมของเราแล้วหรือยัง อ่า รอบนี้ครูจะจับคนทำผิดจริงจังแล้วนะ โอเค one two three. Simon say touch your nose. Simon say touch your mouth. Simon say touch your ears. Touch your eye. อ่า มีคนแตะที่ตาแล้วสองคน อ่ะ ให้นักเรียนสองคนนี้ออกมาหน้าห้องค่ะ ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อย คำถามมีอยู่ว่า What kind of music do you like to listen to? ก็คือเหมือนกับว่าคุณชอบฟังเพลงแนวไหน ฟังดนตรีแนวไหน ชอบเพลงอะไร Rock ใช่ไหม ใช่ไหมหนูตอบว่าอะไรนะลูก เพลงเศร้า อ๋อ sad อันนี้ล่ะ ป๊อปโอเค ตบมือให้เพื่อนหน่อย เป็นไง ง่ายไหมคำถาม อ่ะ เราจะมาเข้าบทที่ เจ็ด ด้วยกันแล้ว โอเค คุณรู้สึกว่าห้องนี้มีความพร้อมพอสมควรแล้ว โอเค Everyone look at paragraph one. Paragraph one เขาบอกว่า Turn it down ปิดมันลง Mary Taylor often shout to her sixteen years old son Patrick. Mary Taylor เนี่ยมักจะตะโกนเรียก Patrick ลูกชายวัย สิบหก ปีของเธอ Patrick love rock music. Patrick ชอบดนตรีแนวไหนลูก Rock rock music. He plays on the C D player in his room. เขาเขาเนี่ยเล่นมันบนเครื่องเล่นซีดีในห้องของเขาอ่า His favorite are Limp Bizkit and Eminem. เขาบอกว่ารายการโปรดของเขาเนี่ย เพลงโปรดของเขาเนี่ยคือ Limp Bizkit แล้วก็ Eminem. It's best when it's loud, say Patrick. Patrick เนี่ยพูดว่า Patrick เนี่ยกล่าวว่ารายการโปรดหรือเพลงโปรดของเขาเนี่ยคือ Limp Bizkit แล้วก็ Eminem นั่นเอง The it's best when it's loud จะดีที่สุดเมื่อเปิดมันดังๆ Patrick กล่าว Paragraph ที่สอง นักเรียนช่วยครูอ่านได้ไหม Are you ready? หรือหรือจะให้ครูอ่านแล้วก็นักเรียนอ่านตาม อ่านนักเรียนอ่านตาม โอเค everyone repeat after me. I don't like that
I don't like that
kind of music,
kind of music,
says Mary.
Says Mary.
And Patrick play
And Patrick
it too loud.
It too loud.
It make me annoyed.
It makes me annoyed.
I always have to
I always have to
ask him
ask him
to turn it down.
To turn it down.
Parents all over the world
Parents all over the world
have the same problem.
Have the same problem.
Teenagers often like
Teenagers often like
to listen
to listen
to loud rock music,
to loud rock music,
and their parents
and their parents
don't like it.
Don't like it.
I tell Patrick
I tell Patrick
to think about
to think about
the other people
the other people
in the house,
in the house,
say Mary.
Say Mary.
When Patrick father
When Patrick father
and I
and I
come home from work,
come home from work,
we don't want to listen
we don't want to listen
to Limp Bizkit.
To music.
I also tell Patrick
I also tell Patrick
that the loud music
that the loud music
will make him deaf.
Will make him deaf.
Paragraph ที่สองเขาบอกว่า I don't like that kind of music. ฉันไม่ชอบดนตรีแบบนั้นเลย Mary กล่าว Mary คือใครลูก แม่ของแพทริกเก่งมาก Very good. And Patrick play it too loud. และแพทริกเนี่ยก็เล่นมันเปิดมันดังจนเกินไป It make me annoyed. มันทำให้ฉันรู้สึกเป็นยังไง annoy?
รำคาญใช่ไหม I always have to ask him to turn it down. ฉันเนี่ยมักจะต้องขอให้เขาเนี่ย ปิดมันลงเสมอ อ่า แม่ของแพทริกบอก Parents all over the world have the same problem. พ่อแม่ทั่วโลกเนี่ยมักจะประสบปัญหาเดียวกันเลย Teenagers often like to listen to loud rock music. วัยรุ่นเนี่ยมักจะชอบฟังเพลงร็อกดังๆ อ่า And their parents don't like it. พ่อและพ่อแม่ของพวกเขาเนี่ยไม่ชอบมันเลย I tell Patrick to think about the other people in the house. เขาบอกว่าฉันเนี่ยบอกให้แพทริกนึกถึงคนอื่นๆที่อยู่ในบ้านด้วย Mary กล่าวไว้อ่า When Patrick father and I come home from work เขาบอกว่าแม่บอกว่า เมื่อฉันเนี่ยกับพ่อของแพทริกเนี่ยกลับจากที่ทำงานใช่ไหม We don't want to listen to Limp Bizkit เราเนี่ยไม่อยากฟังเพลง Limp Bizkit เลยที่แพทริกเปิดเลย I also tell Patrick that the loud music will make him deaf ก็คือพวกเราเนี่ยไม่อยากฟังเพลงที่แพทริกเปิด ฉันเนี่ยบอกแพทริกด้วยว่าการเปิดเพลงเสียงดังๆเนี่ยจะทำให้เป็นยังไง make him deaf คือเป็นยังไงลูก deaf อ่าอาจจะทำให้หูหนวกได้ That's good. Paragraph ที่ สาม Mary is right. Mary เนี่ยพูดถูก Doctor David Mason from Perth University in Australia Doctor David Mason จากมหาวิทยาลัยเพิร์ธในประเทศออสเตรเลียเนี่ยกล่าวว่า Loud music can damage your ears. เสียงดนตรีเนี่ยอาจจะทำให้หูของคุณเนี่ยได้รับความเสียหายได้ Listen to loud listening to loud music on C D or your iPod is bad. ก็คือการฟังเพลงเสียงดังจาก ซี ดี หรือว่า iPod เนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีไม่ใช่แพดนะ iPod He say ก็คือเขากล่าวไว้อ่า But the loud music at rock concert is worse. แต่เสียงดังในคอนเสิร์ตร็อกนั้นเป็นสิ่งที่แย่กว่าอืม Young people should be careful ก็คือคนหนุ่มคนสาวเนี่ยควรจะระมัดระวังอย่างมากเลย When your ear are damaged ก็คือเมื่อหูของคุณเนี่ยได้รับความเสียหายอืม It is difficult to hear what people are saying to you. เป็นเรื่องที่ยากที่จะได้ยินสิ่งที่คนอื่นพูดกับเราอ่า If you love music ถ้าคุณรักในดนตรี you don't want to become deaf. คุณคงไม่อยากเป็นคนหูหนวกใช่ไหม Paragraph ที่ สี่ เขาบอกว่า But this is not a new problem. แต่นี่ไม่ใช่ปัญหาใหม่เลย When I was a teenager, my parents didn't like my music, say Mary. Mary พูดว่าตอนที่ฉันยังเป็นวัยรุ่นเนี่ย พ่อกับแม่ของฉันเนี่ยไม่ชอบดนตรีที่ฉันเปิดเลยที่ฉันฟังเลย I love the Rolling Stone. Mary บอกว่าฉันชอบ The Rolling Stone เพลง The Rolling Stone and I play that song loud และฉันก็เปิดมันดังมากๆ My parents say the same thing to me turn it down. พ่อกับแม่ของฉันน่ะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ปิดมันลงซะ turn it down อ่ะ จากที่เราได้ฟังเราได้อ่านไปแล้วก็ฟังที่ครูอ่านไป แมรี่เนี่ย มีลูกชายชื่อว่าอะไรคะ
แคปชั่น
แพทริกใช่ไหม แล้วแพทริกเนี่ยชอบฟังเพลงแนวไหน
รอบ
ร็อกใช่ไหมอ่าแพทริกอายุเท่าไหร่แพทริกอะ
สิบหกปี
สิบหกปีใช่ไหม โอเค อ่ะครูมีงานมาให้ทำให้นักเรียนเอาสมุดขึ้นมาค่ะ โอเค Do you see general understanding on page thirty-four? นักเรียนดูหน้า สามสิบสี่สิหัวข้อ general understanding อืมหรือจะบนดูบนจอทีวีก็ได้ ก็คือเขาบอกว่าในคำถามเขาบอกว่า circle two circle three T for true or F for false to each of the following statement ให้วงกลม T สำหรับข้อที่มันเป็นจริง ส่วน F สำหรับข้อที่มันเป็นเท็จสำหรับแต่ละข้อความต่อไปนี้ แต่ครูจะให้นักเรียนดูแต่ละข้อที่อยู่บนหน้าจอ แล้วครูจะให้นักเรียนเขียนข้อหนึ่งแล้วก็ตามด้วย T แทนคำว่า true ที่แปลว่าจริง ส่วน F แทนคำว่า false ที่แปลว่าเท็จ สมมุติว่าครูอ่าน Mary and Patrick like the same kind of music Mary กับ Patrick ชอบดนตรีประเภทเดียวกัน นักเรียนคิดว่าข้อนี้จะเป็น true หรือ false T หรือ F ลูก false F ใช่ไหม นักเรียนก็เขียนข้อหนึ่งแล้วก็ตามด้วยตัว F ลงไป ยากไหม
ไม่ยากครับ
อ่ะ Are you ready?
เขียน
โอเค ข้อหนึ่ง Mary and Patrick like the same kind of music. True or false?
ขอเทเล
เขียนลงไป
ขอเทเล
ได้ได้อืมไปข้อสองได้ยัง
นะครับ
โอเค number two Patrick doesn't like listening to loud music ก็คือ Patrick เนี่ยไม่ชอบฟังเพลงเสียงดัง ข้อสามได้ยัง
นะครับ
โอเค number three loud music can be bad for your ears เปิดเพลงดังเนี่ยอาจจะส่งผลต่อหูของคุณได้ อืม Number four. Mary listening to loud music when she was a teenager. Mary เนี่ยฟังเพลงเสียงดังตอนที่เธอยังเป็นอะไร teenager คืออะไรลูก
วัยรุ่น
วัยรุ่น อ่า very good. เสร็จหรือยัง Are you finished? โอเค ถ้าเสร็จแล้วให้เอามาส่งแล้วครูจะเช็คให้ จากนั้นเราจะเล่นเกม Rock Paper Scissors กัน โอเค Let's go.
อ๋อ
อ่ะ everyone sit down, please. อ่ะเกมที่เราจะเล่นต่อไปนี้ มีชื่อว่า Rock Paper Scissors ก่อนอื่นเลยครูขอ volunteer หนึ่งคนผู้ช่วยหนึ่งคนในการถือป้ายใครก็ได้ Come here. เร็วขอหน่อยหนึ่งคน please. ติดนี่ไงติดเรียงเราจะไม่เล่นที่พื้นแล้ว แต่เราจะเล่นที่กระดานแทน
เสร็จแล้ว
เท่ากันไหมอ่ะ อ่ะทบทวนคำศัพท์กันหน่อยคำนี้อ่านว่า
Dealt
คำนี้ล่ะ
Worse Teenager Parent Annoy Careful Damage Turn down
อ่ะ ทีนี้ดูนับ number one เรานับหนึ่งสองสลับ
สอง
สอง ใครนับหนึ่งยกมือขึ้น Show me your hand, please. Number one จะเป็นทีม A อยู่ฝั่งนั้น อ่ะ stand up, please. Number one, stand up, please. หมายเลขสองอยู่ฝั่งครู Stand up, please. อ่ะส่วนครูจะอธิบายกติกาสั้นๆของ
เอาหนึ่งขี้โกงวะ นี่ค่ะ
ก็คือเกม Rock Paper Scissors ก็คือจะให้เราอ่ะ อ่านคำศัพท์ใช่ไหม โดยใครที่อ่านคำศัพท์ฝั่งของคู่ต่อสู้ได้ก่อน คนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ เราจะแข่งกันทั้งหมด ห้ารอบ
แค่เด็ก
อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราอ่านปุ๊บปุ๊บ อ่านไปเจอคำว่า parent ถ้าเจอของฝั่งทีมตรงข้ามเราต้องจะต้องเป่ายิงฉุบ rock paper scissors ให้ชนะเพื่อที่จะได้อ่าน ส่วนถ้าใครแพ้ต้องวิ่งไปต่อคนที่อยู่ที่คนที่อยู่ท้ายสุด แล้วก็ให้คนถัดไปรีบวิ่งมาอ่านคำนี้แทนโดยให้จิ้มอ่านนะ ไม่ใช่แบบ เดินอย่างนี้ไม่เอานะ ให้จิ้มนะ Dealt worse โอเค เราจะทดลองเล่นกันก่อน อ่ะนัทพงศ์มาทดลองเล่นก่อน โอเค you see that? One, two, three. Dealt, worse, nature, parent. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Okay. Annoy, careful, damage and turn down. ถ้าครูเป็นฝ่ายที่อ่านคำศัพท์คำสุดท้ายของฝั่งนี้ก่อนครูจะเป็นคนชนะ เพราะฉะนั้นคนที่ต่อจากนัทพงศ์อ่ะจะต้อง stand by รอแล้ว โอเคไหม Do you understand? Okay. Are you ready? Are you ready?
Yeah.
Okay. One, two, three. Dealt, worse, nature, parent. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors.
เร็วเร็ว Rock, paper, scissors.
Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Annoy, parent, nature. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors.
พี่เองเหรอ
Rock, paper, scissors.
โอเค round one ทีมที่ได้คะแนนไปก็คือทีม A
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค round two round two are you ready? One, two, three, let's go.
ยาวไปหน่อย Rock, paper, scissors. Annoy. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors.
เฮ้ย
เดี๋ยว
เดินดาวแล้วแม่ คำเดี๋ยวไม่ได้ เล่นเจอเฮ้ย
อ่ารอบที่สองทีมที่ได้หนึ่งคะแนนไปอีกก็คือทีม A อ่าทีม B ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ ตอนนี้ โอเค are you ready? Round three.
ยี่
One, two, three, let's go.
เอ้า
โอ้
Rock paper scissors. Rock paper scissors.
Scissors.
อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดพร้อมกันนะคุณจะถามว่าคำนี้ออกเสียงว่าอะไร ใครที่ออกเสียงถูกคุณจะให้คนนั้นได้คำนี้ One, two, three.
Android. Android.
And อะไรนะ And อะไรนะ
เนย
Enjoy.
เอาแบบเมื่อกี้
And อะไรนะลูก Annoy ทีมไหน ใครจะเป็นคนได้เพื่อนออกเพื่อนคนไหนออกเสียงถูก ทีม B นะออกเสียงถูก อ่า ทีนี้เธอถอยมา careful โอเค one, two, three.
Rock, paper, scissors.
เชิญดาวแล้ว
Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors.
อ่ารอบนี้ทีมที่ได้หนึ่งแต้มไปคือทีม B ทีม B เขาตีตื้นมาแล้วนะเขามาขึ้นนะรู้ปะ Round four, are you ready?
Yeah.
One, two, three, let's go. เอาใหม่ rock rock paper scissors.
เดี๋ยวพูด
มันคิดว่าอยู่ในสูง
เร็วไปแล้ว
เล่นเล่น
โอ้โหปากกาเลย
Rock, paper, scissors.
เชิญดาวแล้วเนี่ยครับผม
โอ้อ่านไม่ออก
Rock, paper, scissors.
And
เดี๋ยว
rock rock paper
เอาใหม่ Rock paper scissors Rock paper scissors Rock paper scissors ไป
Teenager.
อืม
Rock paper scissors เดี๋ยว
ทันนะ ทันนะ
Rock paper scissors Rock paper
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน Rock paper scissors
เดี๋ยว
อ่ะทีมที่ได้ไปหนึ่งแต้มคือทีม A ทีมที่ชนะได้แก่ทีม A ขอเสียงตบมือให้ทีม A หน่อยอ่ะ Everyone sit down please.
เดี๋ยวนะ
วายุเข้ามากับดวงให้เขาให้เขา
สายมาที่ชูบะ
บ้า เขาเลย
สายมาที่ชูแค่ไม่บวกเลย
อ่ะครูขอฟังนักเรียนทุกคนออกเสียงทุกคำอีกรอบหนึ่งแล้วครูจะบอกคำนี้อ่านว่า
เดี๋ยว Teenager Have Annoy
แต่บางคนครูได้ยินออกเสียงว่า Android นะ ขอขอคำนี้อีกรอบได้ไหมนักเรียน please.
Annoy Careful Damage Turn down.
โอเค everyone clap a big hand. ตบมือหน่อยอ่ะสำหรับวันนี้เราก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับบทที่เจ็ดอ่ะนักเรียนให้หัวหัวหน้าบอกทำความเคารพ
Stand up, please.
Thank you, teacher.
See you again next class.